สวัสดีครับ อยู่กับเรา ผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะ วัยรุ่นดูใบ สาเหตุที่ชื่อนี้คือ ชอบกินชาอูหลงครับ นี่ครับ วันนี้อยู่บ้านช่างเท่ นี่ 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 ดูคราบน้ำมันเครื่องนี่ พามาดูตัวแรง นี่ วันนั้นนะครับ ที่ว่าลูกเบรกครับ แหวนหัก ไม่มีกำลังอัดครับ รถเอกมือระเบิดนะ ตามชื่อเขาเลย มือระเบิด นี่ครับ ถอดมาแล้ว สรุปคือแหวนหัก หาลูกสูบไม่เจอ ไม่รู้ว่าลูกสูบไปซ่อนไว้ไหน นี่ครับ เอกมือระเบิด แต่วันนี้เมื่อวานล้างอะไหล่ วันนี้น่าจะประกอบครับ นี่รถช่าง ถังแดง ถังแดง รถช่างเท่แล้วนะครับคันนี้ นี่ครับ บรรยากาศในอู่ มันก็จะรกๆ หน่อย แต่ตอนนี้ช่างไม่อยู่ ช่างไปติดน้ำ <coughs> ก็เลยมาแอบถ่ายรถเอกมือระเบิด เจ้าของบอกจะอัพเป็น 120 นะครับ แต่ไม่รู้จะอัพจริงหรือเปล่า นี่อะไรอะไร เอาลูกไปไว้ไหนวะ ไม่เจอ แต่เมื่อวานน่าจะล้างอะไหล่ไปแล้วครับ วันนี้น่าจะประกอบ นี่ครับ กรอบ ZT 155 นะ แต่ว่าอ่าง <laughs> เป็นอ่าง 100 ไม่เห็นนะ ไม่โฟย นี่ RT 100 ครับ จะทำเป็น 120 เห็นเจ้าของบอกนะว่าจะทำเป็น 120 วันนั้นมีงานย่ำเชือก โดนดันครับ จะหนี จะหนี เราจะแหวนหักไปเลย บอกรถกำลังลอยเลยครับ นี่ มันเอาอะไรไปไว้ไหนหมดวะ นี่ครับข้อ หัวลากก็จะเอาแรงไปขนาดไหน เจ้าของรถยังไม่รู้นะครับ มาแอบถ่ายรถเนี่ย มันเอาฝาไปไว้ไหนวะ เนี่ยบรรยากาศอู่ วันนี้จะไปเกี่ยวข้าวเขา ขี่ผ่านร้านก็เลยจอดดูสักหน่อย เห็นบอกว่ารื้อรถ <coughs> ผลสุดท้ายจริงครับ รื้อคันนี้จริงๆ คันนี้หมุนตัวเปล่าไม่ติดนะครับ ต้องฉุด ถ้าฉุดถึงจะติดเพราะรถไม่มีกำลังอัดเลย ถ้าไม่ฉุดก็ต้องเอาแก๊สล่ออย่างหนักเลยครับ ไม่ติด เดี๋ยวจะทำใหม่ฟิตชุดนี้ เดี๋ยวจะลองเอายันมาดันนี่ครับ <coughs> ว่าจะเป็นไง เดี๋ยววันนั้นลองดันแล้ว เลนส์แหวนหักไปเลย 10 แรงเท่ากันนะครับ ยันมาของผมเป็น 10 แรงครึ่ง 105 TF 105 แต่ไม่ใช่ DI เป็นตัวเจ้าโลก นี่เป็น RT 100 10 แรงเหมือนกันครับ แต่ของผมใส่ข้างหน้าหน้า 6 ข้างหลัง 7 แต่ของเขาอีวันนั้นใส่หน้า 5 หลัง 7 โดนครับคันนี้ โดน บอกจะทำใหม่ สู้ไม่ได้ครับ ต้องทำใหม่ นี่ครับ อากาศบ้านช่าง ถ้าใครไม่รู้จักบ้านช่างก็ อยู่บ้านเนินแคนะครับ บ้านเนินแค อยู่โพทะเล บ้านเนินแคครับ นี่ มันก็จะดูรกๆหน่อยนะบ้านช่าง นี่ แต่ตัวช่างไปติดน้ำไปเมื่อกี้เนี่ย <coughs> โอเคครับ เดี๋ยว รอช่างมา เดี๋ยวกลับมาว่ากันอีกที ไปเก็บข้าวก่อน ฝากติดตามด้วยครับ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้ววัยรุ่นดูใบครับ ชอบกินชาอูหลง โอเคครับ ฝากติดตามด้วย